ปัญหาเรื่องลำไส้ถ่ายไม่สุดลำไส้แปรปรวนหรือไม่ค่อยถ่ายท้องบนท้องอะอยากอึแต่ไม่อึเออว่าไม่ค่อยได้ทานน้ำเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ทานอาหารที่มีพวกกากใยก็เช่นแบบผักผลไม้ไฟเบอร์อย่างเงี้ยเพื่อนๆได้ทานกันบ้างหรือเปล่า ปัญหาจากการที่ไม่ถ่ายมันก็จะก่อให้เกิดอ่าลำไส้หรือโรคกระเพาะหรือว่าแย่สุดมันก็จะเป็นอ่าลำไส้อุดตันหรือว่ามันเป็นมะเร็งลำไส้หรือเป็นริดสีดวงทวารเพราะว่าการที่เราไม่อึแล้วทำให้เราอ้วนได้หรือว่าสะสมของเสียมากเกินไปมันไม่มีการขับออกเลย มันก็จะดูดซึมของเสียทางเลือดกลับเข้ามาในตัวเราแทนที่ของเสียจะออกไปใช่ปะมันก็เข้ามาในตัวเรา มันก็วนอยู่แบบนี้มันก็จะทำให้สิวขึ้นได้ สิวซึมได้ไม่เท่ากับในสิ่งที่เราทานเข้ามา เพราะงั้นเราต้องช่วยลำไส้เรา ให้มีการดูดซึมที่ดีและลำไส้สะอาดขึ้นเหมือนการดีท็อกลำไส้อะค่ะ อันนี้ก็ช่วยแบบเอาของเสียออกจากร่างกายเราได้ดี ยิ่งเราเอาของเสียออกจากลำไส้เราได้ดี และมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ ยิ่งจะทำให้การดูดซึมดีขึ้น และเราก็จะอ้วนได้น้อยลง ก็คือแปลว่าสิ่งที่เราพยายามกินเข้ามาดูดซึมได้ง่าย แล้วเราก็จะผอมลงนั่นเองทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ใครที่อาจจะแบบว่าทานไม่ครบหรือแบบว่าเลือกทานหรือแบบว่าอ่าไม่ค่อยทานน้ำเยอะหรือกากใยหรือใยอาหารเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเราอะน้อยลงแล้วจุลินทรีย์ตัวดีก็จะน้อยลง เพราะงั้นเราจะเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีด้วยการเพิ่มพรีไบโอติก คือพวกกากใยอาหารสารอาหารของเขาเขาทำงานได้เต็มที่แล้วไปกำจัดเป็นกากป้องกันจุลินทรีย์ตัวไม่ดี ที่ทำให้เกิดโรคโรคไวรัสหรือแบบว่าอย่างอื่นหรือแม้ก็ใช้ดูนะคะและที่สำคัญคือทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ทานที่พืชผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารเยอะช่วยได้มากดื่มน้ำตามเยอะๆเพื่อเอาไล่ของเสียออกจากร่างกาย แล้วทุกคนจะ happy ลองดูค่ะแล้วเจอกัน บ๊ายบาย Healthy with Chuti.